พี่สิงห์พี่แสงครับ ถ้าเกิด Daddy กับ Mommy แก่ตัวไปอ่ะ พี่สิงห์พี่แสงอยากทำอะไรให้ Daddy กับ Mommy บ้างครับ
อาบน้ำพยุงทำอาหาร ตัดมีด ตัดมีดทำอาหาร ช่วย Daddy
เช็ดตัว
โอเค
เช็ดตัว
อาบน้ำ
แล้วแม่จะเลี้ยงราชาให้ด้วย
ฉันก็จะเลี้ยงราชาให้ด้วยให้ราชาโตที่สุด
อ๋อ
จะให้ราชา
แล้วถ้าเกิด Daddy จะไปทำงานล่ะ
เด็ก
น้องกินน้ำต้มสุกให้หน่อย
แม่ก็รีบจะอุ้มน้องเราก็รีบเอาน้องไปแม่อุ้มแล้วสิก็รีบพยุงมามีได้ออกจากบ้านขึ้นรถไป
แล้วใครจะขับรถให้ Daddy บ้างครับ
แล้วฉันจะให้พี่เจี๊ยบขับ
โอเค
พี่จะเป็นคนพยุงแบบนี้
โอเค
มันมีลูกเกิดมา
แล้วถ้าเกิด Daddy อยากไปเที่ยวล่ะ
แต่ก็จะพาไปถ้าเกิดรถเสียแต่ก็จะพยุงแบบนี้เดินไปอีก
แล้วถ้าเกิด Daddy ไม่มีเงิน หาเงินเองไม่ได้แล้ว ใครจะหาเงินให้ Daddy บ้าง
แต่ก็จะไปทำงานอีก
โอเค
แล้วแม่หนูก็จะไปล้วงเงินจากกระเป๋าพี่สิไปให้ Daddy
โอ้น่ารักจังเลย ขอบคุณนะครับโอ้รัชชารัชชาจะช่วยด้วยไหมคะ
เกิด Daddy หาย
ไหม
Daddy จะเดินได้ธรรมดา
ค่ะ
Daddy ถ้าเกิด Daddy หาย Daddy จะเดินได้ธรรมดา
โอเค ขอบคุณนะครับเด็กๆ
ถ้าเกิด
โอเค love you too love you too
ถ้ากินให้ Daddy กินยาที่ตอนกินไม่ตายเลย
Wow, that's impossible.
อายุจะ
Everyone has to die.
ตอนนี้น้ำมันจะไหลไปหาพี่แสง
ขอบคุณนะครับ
จะชื้น